สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมนะครับ MickTH เช่นเคยนะผมในวันนี้ก็มีอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะผมวันนี้เรามาทำผมวันนี้เรามารีวิว Edward Newgate นะครับผมเป็นตัวละครที่ กากนะครับแล้วเขาปรับให้มันมี 5 ดาวนะครับผมให้มันมี 5 ดาวเข้ามานะครับผม ทำให้มันเก่งขึ้นนะครับผมอ๋อแล้วนี่นะครับ Edward Newgate ของเรานะครับผมแต่ก่อนเป็น4ดาวนะที่ไร้ประโยชน์มากนะฮะสำหรับผมนะถือว่าไร้ประโยชน์นะครับผมเพราะผมเคยลองเอาไป test เล่นแล้วฮะ โอเคมาดูว่า 5 ดาวของเขาจะเซ็งแค่ไหนกันเชียร์แล้วหน้าจอผมไม่ล็อกใช่ไหม ครับผมปะเหมือนเดิมผมเราไปรีวิวที่โหมดไร้จุดจบนะครับผม มาดูว่าตอนนี้เขาจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผม เขาตีตกเลือดหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้นะผมเพราะว่ามีเลือดในหน้าเขานะครับผม ปะ ดูกันเลยนะครับที่ด่านนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเจอในเกมตอนที่ผมวางได้เลยนะครับไปเลยไม่เงินพร้อมที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราขายเจนอตทิ้งเลยฮะนี่ไง
โอเคผมตอนนี้ผมก็
มาผมโอ้โหแบบเฮ้ยเป็น second เอลอินแต่แรกว่ะมาว่ะ เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์เสียงด้วยนะฮะ เห็ดปิ๊งปิ๊งขออภัยด้วยนะครับผม มาดูนะครับโอ้อะไรอ่ะเฮ้ย ตี8วีนะฮะ ตีตกเลือดว่ะเฮ้ยตกเลือดว่ะครับทุกคน ตกเลือดนานไหมอ่ะ นานนานว่ะนานนานเดี๋ยวผมรอทุกคน เกือบตายนะฮะอุ้ยหลายฮิตอยู่นะก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม แต่มอนแม่งเริ่มเยอะแล้ว นะครับผมมา เสียงดังนิดนึงเดี๋ยวต้องปรับให้เสียงเบานะฮะเดี๋ยวมันดังเกิน มาครับผม เสียงแอนิเมชันไม่อย่างดัง ขั้นแรกนะผมบวกระยะ10นะผมบวก damage 1,000นะฮะ up 700อู้ up น้อยแต่ประสิทธิภาพสูงมาก ดูครับดู วางยังไงฮะแต่ตี8วิก็นานเหมือนเดิมแต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะโอ้ดูดิตายเลยอะ เฮ้ย ไม่เล่นเล่นแล้วตัวนี้ไม่ใช่ธรรมดา แต่คือ ระดับใช้งานได้นะครับผมมาขั้นต่อไปผมบวกระยะ10อีกแล้วนะครับผมบวก damage 1,500 up 1,000นะเฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย จะโหดไปไหน แต่มันตีนานนะแต่มันตกเลือดอันนี้ถือว่ามันก็ ข้อเสียแต่มันถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แค่ตกเลือดคุณก็สุดแล้วเว้ย ตายอ่ะ ขั้นต่อไปแล้วผมบวกระยะ10นะผม damage 2,000นะครับ แล้วก็เปลี่ยนท่านะ1,500นะครับโอเค เอาไปแล้วผมมาดูกันว่าเขาใช้ท่าอะไรนะครับผม ถ้าตีแอร์ในสุดหน้าตัวนี้ โอ้เป็นหินเลยเป็นไม่ใช่หินดิเป็นเหล็ก โหแม่ง น่ากลัวมาก ครับผมเดี๋ยว อัพไปสักนิดนะฮะ เฮ้ยแน่งน่ากลัวว่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดานะตัวนี้ เฮ้ย ขั้นต่อไปนะผมก็ใช้เงิน 2,000 นะบวกระยะ 10 อีกแล้วนะฮะผม damage 2,000 นะฮะอัพไปเลย โอ้โห วงอย่างกว้างดูดิ เฮ้ย จะโหดเกินไปแล้ว นะผมขั้นต่อไปนะบวกระยะ 10 อีกแล้วนะครับผม damage บวก 2,200 นะใช้เงิน 2,000 นะครับผมแล้วก็ เปลี่ยนท่านะครับผมอัพเลย มาว่ะอยากเห็นว่ะมาดิโอ้แต่วงใหญ่ขึ้นนะวงสเกิลเอวีใหญ่มาก มาฮะเป็นไงเป็นไง เป็นไง เป็น โอ้โห เป็นเอาเล่นนี่คุณเล่นปืนใหญ่เลยกันเลย โอ้โหสุดจัดว่ะตกเลือดอ่ะผมว่าน่าจะตกเลือดมันน่าจะตกเลือดทุกอันนะ โอ้ดูเล่นใหญ่เอาซักปืนถังมาใส่เลยอ่ะ เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยมาครับขั้นต่อไปครับบวกระยะ10อีกแล้วนะครับผม damage บวก 2,400 นะครับใช้เงิน 2,500 นะครับตามยัง ไม่ตันครับผม โอ้โห damage คุณจะเยอะไปไหนโอ้โหยิงทีไม่โคตรน่ากลัว ขั้นต่อไปนะผมใช้เงิน 3,500 นะโอ้วันนี้เริ่มเยอะเลยนะ บวกระยะ10นะบวก damage 2,500เอาไปเลยตันแล้วฮะ damage 13,000 นะฮะตี8วิ แต่วงอย่างกว้างดูดิโอ้โหวง100เลยอ่ะเฮ้ย ไม่ธรรมดา นะครับผมอุ้ย ใช้งานได้แฮะมาครับเหมือนทุกครั้งที่เรารีวิวครับผมเราจะ buff ด้วยเออร์วินนะครับผมเออร์วินถึงไหมวะถึงอยู่ฮะ ผม buff ด้วยเออร์วินนะฮะผม ไม่รู้ว่าเออร์วินของผมนั้นจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผมครับผม ได้ไม่เท่าไหร่เอาดูมาด่วน เอาไป damage อยู่ที่ 41,000 ครับ 40,100 เอ้ย 41,400 นะ ถ้าถามว่าคุ้มไหมคุ้มเพราะว่าดูระยะวงที่เราได้กับการตีตกเลือดของมัน เนี่ยแอนิเมชันสุดสมจริง เอาอีกสักอันคงไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี้เรานี้เอาไว้ ตีตัวหลัง ใช้เงินเยอะไหม ก็ประมาณสัก10,000ดูนะดูตอมยิง นี่ นี่ นี่เฮ้ย เฟียจัด เอาอันนี้ด้วยเราเอาสีด้านเลย สีด้านเลยฮะ ก่อนจบคลิป นะนี่ก่อนจบคลิปนะ โอเคครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะผมบายจ้า